ข่อยสิบอกว่า ในที่สุดความฝันข่อยก็เป็นความจริงแล้วพี่น้อง ข่อยพ้อแล้ว เห็ดเซนจอร์จ เย้ ข่อยจะเอาดอกต้นดอกอ่อนๆเงาะไปได้ดอกก็ใหญ่ข่อยจะปล่อยให้เงาะเอาแนว อ้ายดีใจ นี่นี่นี่ นี่นี่สามดอกได้เอาดอกใหญ่ไปเห็นเป็นแนว นะคะ โอ้ยเกือบสิเท่าให้จากข่อยแล้วนี่ ดีใจในที่สุดข่อยก็หาพ้อ มาเที่ยวมาเที่ยวสวนดินี่ นี่เขาบอกว่ามันจะออกกันในทงหญ้าหาง่ายๆพะนะไปหามา เกือบพอเดือนเหรอมอเตอร์พอนี่แหละ ในที่สุดความฝันข่อยก็เป็นจริงแล้วค่ะ ดอกนี้ข่อยเอาไว้โอ้ยจะเอาซะเนาะว่าเอาดอกว่าถึงเงาะเพปีหน้า ข่อยหูมองแล้วว่าที่นี่ เพิ่นบอกว่ามันจะออกไอ้เป็นวงเด้ ใช่ล่ะ ว้ายดีใจในที่สุดก็พ้อ ในที่สุดเธอก็เจอ น่ะ ป้าเอ๋หยังก็ มอทิศของ National Trust ไหมเป็นสมาชิกตัวข่อยเป็นสปอนเซอร์พี่น้อง ปาด พอดีใจได้นี่ก็ต้องหาอีก อืมดีใจใช่ปะ หาอีกได้พี่น้องหาอีกก็จะพออีกบ่ แต่ดอกนั้นปล่อยไว้ให้งอกเป็นแนวปีหน้า ยังไงเขาก็พอแล้ววะ เขาบอกว่าเสพก็เห็ดปวกบ้านเฮาอีกด้วยนี่ นั่นเห็นบ่ก็จงไว้ จงไว้มันเป็นแนวปีหน้า จงสปอร์เห็นสปอร์มันเกิด หาหาพี่น้องหาอีก พออีกแล้ว ดีใจดีใจ นี่พี่น้อง
And there are pictures behind them,
นี่
and the walls are a scarlet colour.
อื ม look at this.
Don't take them all down.
I know I, I left that one also big one there too.
One, two, three, four.
Wow. Can you open the zip for mommy, darling, please, Jasmine? I I
Hey, this is my bag. I don't want mushroom.
I, I leave the I leave the big one because it's ready for sporing.
Yeah.
Jasmine, come on, darling, quick. Look at this พี่น้อง You can take that away, darling. You can take it out, please. Jasmine, take the snack.
Can't.
โอ้ย พี่น้อง
And
Finally, finally. โอ้นี่นี่ปลาหยานี่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
and the walls are scarlet velvet colour.
นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
That's mummy. The walls are a scarlet velvet colour.
นี่โอ้ย เกือบเน่าเนาะนี่เนาะ เกือบจะเฒ่าโพดเนาะนี่ใช่ล่ะ ว้ายพุ่นน่ะ อ่า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องจ้า ก็ take a photo กัน เออสปเป็นว่าหาง่ายๆออกน้ำออกน้ำหญ้า อุ้ยพุ่นพี่น้อง ดีใจดินี่ เอาบ่ดิเอาบ่นี่เอาบ่นี่ป้าดอกไงฮักลีดอกนี่ อืออือเอาเลยเหรอวะ นี่ แม่ เฮ้ยเขาจะเอาไป ตำป่นเพิ่นว่าแซ่บก็เห็ดปวกอีกมันแม่นบ่ แม่จะออกไปใส่วะ ว้ายพุ่นน่ะ เฮ้ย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 เต็มอยู่พุ่นเฮ้ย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 พี่น้อง ไม่พี่น้อง คนมาพ่อโดมมาแล้วแต่พ่อคนว่าเขาบอกว่ามันจะออกเป็นวงเป็นวง เอ้ยขอพอแล้วจ้ะนี่ ก็ดีใจด้วยนี่ ปาดเพีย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  อุ้ย พี่น้องเห็ดก็บ่ได้เอามานี่ อิหยังก็ พี่น้อง ค่อยพ่อเห็ดก็ดีใจ ปล่อยไว้นั่นเพียเพีย เพีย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  ไปพุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ เต็มอยู่พี่น้อง เป็นวงเต็มอยู่ อุ้ยตายตาย แม่ เอาไหนดีวะ อืมในที่สุดข่อยความฝันข่อยก็เป็นจริงข่อยหามาโดนแล้วนี่ จงไว้ดอกหนึ่ง ข่อยข่อยหามาโดนอีหลี ข่อยหาตลอดเลยบ่เคยพ้อ ป๊าดพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ อ้ายพุ่นน่ะ ไม่ไปจังไหน ว้ายพี่น้องดีใจ ว้ายน่ะ โอ้ลูกดอกนั่นบ่เอาดอกเฒ่าแล้ว เอาไว้ให้มันไง อ้ายพุ่นน่ะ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  เห็นบ่ เอ้ยกับที่เฒ่าพอดีเลยนี่ มันได้มาใครจะพา ใช่ละอยู่วงใดอีกหรือบ่งั้น หลุดนอกวงมาแล้วป๊าดวงกว้างคักอีหลี เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้นี่เดี๋ยวริงริงมันแหมนี่ นี่เห็นบ่นี่ แม่ก็ดีใจ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ พี่น้อง พุ่น ปาดพุ่น พุ่นมึงคอยถ่ายรูปกันพุ่น โอ้ย อึบ แมง อึบ พี่น้อง วาย ดอกนี้เขาบ่เอาเขาปล่อยป้าเป็น ขาใหญ่ใหญ่ ป้าดพี่น้องข่อยดีใจ ในที่สุดความฝันข่อยก็เป็นจริงป้าดพุ่นน่ะ โอ้ยดอกนี้บ่เอาบ่ได้ ดอกนี้แฮง วอนพี่น้อง เจอแล้ว Saint George mushroom มันออกเฉพาะเดือนนี้ด้วยนี่ไม่ไหนออกเป็นวิงเป็นวงเป็นวงเป็นวง เฮ้ย เฮ้ยบ่เสียเที่ยวบ่เสียเที่ยวพุ่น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  โอ้ยพี่น้องบังบัง กำลังอันนี้กำลังอ่อนๆเลยนี่ เบิ่งนี่เบิ่ง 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 ว้ายดีใจ เต็มถุงเลยจ้ะ พอแล้วพี่คิดบอกว่าให้จงไว้เนี่ย เอ้ยพุ่น พุ่น เอาบ่นี่ เอารถเหรอวะ เอ้ยพอละ เต็มถุงแล้วนี่พอแล้วจ้าพูนจงไว้ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง หาง่ายอีหลีพระตะพอหาง่ายอีหลีพี่น้อง ก็เลยเต็มถุงแล้วพอใจแล้วจ้า มาเอาเห็ดออกจากกระเป๋าพี่ไหนพี่น้อง อุ้ย พี่เนื้อ มีแต่ดอกใหญ่ๆ หอม หอมหอมชิวๆจังเลยบุ ข้อยก็ว่าข้อยเอามาหน่อยเดียวนึงก็ได้มาหลายเด้ นี่ จ้า นี่ ขนาดเขาจงไว้ยังหลายเด้นี่ เขาว่าตำ ตำแจ่ว ตำแจ่วตำป่น มันจะคือเห็ดไอ้ เห็ดปวกบ้านเฮาว่าซ่าน มันสิแม่นบ่ มันจะแม่นไหมน่ะ แมงมานำข่อยเด้อ ว่าพี่น้อง อันนั้นก็ขาหน่อยอันนั้นก็ขาใหญ่เหมือนเดียวกันบ่นี่ ก็กินเดียวกันได้ล่ะเดี๋ยวเด้อ ชักไม่แน่ใจแล้วเด้อ อันนึงก็ขาอวบอันนึงก็ขาหน่อย เธอเป็นพวกเดียวกันไหมนี่ มันก็ออกชั่วโมงเดียวกันอยู่เด้ เขาสิเฮ็ดอิหยังไว้กินวะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าจี้ตำป่น เขาสิลองเอาไปจี้เบิ่งนี่ จี้ตำป่นอู้ดอกนี่พี่น้องเดี๋ยวก่อนได้แป๊บนึง ฮ่าฮ่าฮ่า ได้มาแล้วจ้า สามทุ่มครึ่งแล้วยังบ่ได้นอนเด้อพี่น้อง เก็บมาแล้วก็จะมาเฮ็ด หอม เก็บมาแล้ว มาตัดขาจ้า อันนี้ก็ขาหน่อยเด้ เห็ดพระเจ้าจอร์จเห็ดเซนจอร์จด้วยพี่น้อง เขาว่าแซ่อุ้ยตาย บอกว่าแซ่บก็เห็ดปวกบ้านเฮา มันแมนบ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ผลนะจ๊ะ พรุ่งนี้จะผัดใส่เนย ทำ creamy sauce with สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ คาโบนาร่าก็หอมเลยพี่น้อง หอมหอมดู ดอกไม่ไหม้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะไปหาต่อเด้ นี่ สิ้นเดือนนี้มันก็จะเถาแห้งโพดแล้วพี่น้อง เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งดอกเห็ดข่อย จะอบด้วย อบ อบตำแจ่วบ้านเฮา ฝรั่งก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง ฝรั่งกินเห็ดก็สิผัดใส่เนย ผัดใส่มันบะกอกพริกไทย ลาวก็สิสารพัดเมนูจ้า แกง แกงเห็ด ซุปเห็ด ป่นเห็ด นึ่งเห็ด เอ้า ก็ว่าไป ตามสะดวกค่ะ หรือว่าจะทำแหนมเห็ด ก็คงจะดีอยู่ได้นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก ช่วงที่เฮ็ดแนวกินแล้วก็กินเด้อพี่น้องมันสิแซ่บส่ำใด มันได้สมคำเล่าลือบ่ เห็ดเผิ้งหวานว่าแซ่บแล้วเห็ดเผิ้งนี่ก็สิแซ่บคักกว่าไปอีกบ่นี่ นี่ ออกอยู่กลางดง ไปย่างเที่ยวไอ้ National Trust แล้วก็ไปเห็น ออกเป็นวงเป็นวงอยู่พี่น้อง นี่น้ำน้ำทงหญ้า น้ำปลาหญ้าบ่ได้บ่ได้ออกน้ำปลาต้นไม้เด้ ออกน้ำเอทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้ากับทั้งยาง ปีนี้ฮู้แล้ว ปีหน้าต้องไป ที่เดิม เวลานี้ วันนี้ วันที่เท่าไหร่นี่ ยี่สิบแปดติพี่น้อง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ วันนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่เนี่ย เอาก็ลืม เดี๋ยวเขาเด้อ โอ้โอ้ลูกกูคอยเบิ่งมือกัน เดี๋ยวนะพี่น้อง ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเมษา ยี่สิบเก้าเมษายน เอาง่ายพร้อมพี่น้อง มันเห็นสะอาดนะ ที่มันเป็นฝุ่นก็เพราะว่า ไอ้ข่อยเก็บใส่ในถุง อันนี้บ่ได้เก็บใส่กระตาเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเอากระตาไป พรุ่งนี้ก็จะเอาตะกร้าไปนะคะพรุ่งนี้ มีอีกในกระเป๋าพี่น้อง หอมไม่ดีที่นี่เห็ดอันนี้ นั่นละกระเป๋าข่อย กระเป๋าอันปิกนิก แต่เผอิญไปเจอเห็ด มันก็เลยต้องได้เห็ดมา นะคะนะคะ อืม อุ๊ยขี้ดิน เต็มโคนอยู่ พี่น้องดึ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 ง เหลือไว้เยอะแยะด้วยพี่น้องเอามาแค่ พอได้กิน จัดการ